สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนขุยมะพร้าวให้กับเจ้ากล้วยไม้นะคะ พอดีเราไปรื้อต้นมะม่วงเนาะ เราแขวนไว้แล้วเราก็ไปเจอต้นไม้โทรมๆแบบนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้ดูแล เราไปเอามาทำการเปลี่ยนนะคะ วัสดุปลูกใหม่เนาะ แล้วก็จะเอาไปตั้งที่ใหม่ด้วยนะคะ ทุกคน นี่ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ จะเป็นขวดน้ำนะคะ ถังน้ำดื่มที่ร้านรับซื้อของเก่าเขาไม่รับซื้อนะคะ ทุกคน เราก็มาตัดแล้วก็เจาะรู เราจะใส่ขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ทุกคน ใส่รองก้นไปเลยนะคะ นี่ เราก็จะใส่ไปเกือบเต็มเลยนะคะ วัสดุปลูกเราจะใช้แค่ขุยมะพร้าวสับแบบหยาบและละเอียดนั่นเองนะคะ ทุกคนจะใช้สองตัวเลยนี่นะคะ สลับกัน เพราะว่าวันคิดว่า อันที่เป็นแบบละเอียดอ่ะ มันจะอุ้มน้ำได้ดีกว่ากันนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะคะ มันมีความรู้สึกว่าแบบหยาบอ่ะ มันแห้งเกินนะ เวลารดน้ำมันไม่ค่อยอยู่นะคะ นี่ และนี่ก็คือที่อยู่ในลูกมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อออกนะ เป็นกล้วยไม้นะคะ ก็จำดอกไม่ได้แล้วว่าตอนนี้เป็นดอกสีอะไรเนาะ เพราะว่านานมากแล้วนะคะ
เฮ้ย สาบ
นี่นะคะ น้องค่อนข้างจะโทรมเนาะ ไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงมันจะมีทั้งยางแล้วก็ใบนะคะ นี่มีปลวกด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปรื้อทิ้งก่อนนะคะ และอันนี้ก็อยู่ในกระจาดพัดลมนะคะ นี่ นานมากแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ แต่น้องไม่ตายนะทุกคน มันแตกมาเรื่อยนะ แตกมาใหม่เรื่อยเนาะ เราก็จะดึงออกมาแบบนี้นะคะ มีสองกอนะคะ นี่ อันนี้ก็ยังไม่ตายนะทุกคนที่มันมีสีเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวเราดึงอันที่แห้งๆออกทิ้งไปเลย รอน้องแตกมาใหม่นะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะคะ ทุกคนในการทำ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเนาะ ส่วนต้นนี้ก็มีกิ่งแห้งนะคะ ก็รื้อออกเหมือนกันนะ เราจะไม่แยกเขาออกนะคะ เราจะรื้อแค่ต้นที่มันแห้งเหี่ยวแล้วเท่านั้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเพื่อที่หวังว่าน้องจะกลับมาสวยงามนะคะ เปลี่ยนที่ตั้งเนี่ย ใบก็โดนพวกยางมะม่วงด้วยนะคะ ทุกคนมาอยู่ใต้ต้นมะม่วง เป็นเขาเรียกอะไรเพี้ยอะไรประมาณนี้นะ นี่นะคะ เราจะตั้งไว้แบบนี้เลย เราจะใส่ไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกเนาะ เราจะใช้แค่ขุยมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราเติมปุ๋ยกันทีหลังแล้วกันเนาะ เวลารดน้ำ ค่อยผสมพวก ผงชูรสเนาะ กับพวก เอ็ม ร้อย ลดเอา นี่นะคะ จะทรงเอาประมาณนี้นะคะ ใส่ใส่น้องไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันไม่สวยเนาะ ต้นโทรมมากเลย อันนี้เราจะใช้เป็นขุยมะพร้าวแบบละเอียดนะคะ ใส่ลงไปก่อน มันมีความรู้สึกว่ามันจะชุ่มชุ่ม ชุ่มชื้นกว่ากันนะ แล้วก็มันเหมือนจะดูดน้ำดีกว่ากันนะ นี่นะคะ เอาปกรากไปเลยนะคะ ใครมีกระถางสวยๆก็เอามาใส่ได้นะคะ เป็นการคืนชีพน้องอีกครั้งนะคะทุกคน หลังจากที่ปล่อยโทรมมานานมากๆแล้วเนาะ ก็ถ้ามีการแตกหน่อ แตกกิ่งใหม่แล้วมีดอกเดี๋ยววันจะถ่ายมาให้ดูอีกครั้งแล้วกันนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนวัสดุปลูกไปก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ลดอะไรเลยนะทุกคน แช่น้ำเปล่าไว้เลยนะคะ สำหรับขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาบำรุงกันทีหลัง เดี๋ยวใส่ปุ๋ยทีหลังนะคะ ตอนนี้ที่บ้านกำลังเคลียร์นะคะ เคลียร์ต้นไม้ เปลี่ยนดิน ด้านหลังที่โทรมๆนั่นก็รอการเปลี่ยนวัสดุปลูกอยู่นะคะ นะคะ ด้านบนเราก็ใช้ขุยมะพร้าวสับนะคะ โรยเพื่อความสวยงามอีกทีนึงเนาะ ก็จะดูหนาๆขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน หวังว่าน้องจะฟื้นกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะ นี่ค่ะ ใส่สลับสลับกันไปนะคะ สำหรับขุยมะพร้าว ใช้อยู่แค่สองอย่างช่องนี้ที่จริงมันทำเป็นช่องเกี่ยวกับกระบองเพชรนะคะ แต่มันมีความรู้สึกว่ามันชอบปลูกหลายๆอย่างอะ ถ้าจะแยกช่องอีกมันก็หลายช่องเกินไปเนาะ ก็จะเป็นการปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้หนาม ไม้อวบน้ำประมาณนี้นะคะ สำหรับช่องนี้ก็จะเป็นพันไม้ละกันนะคะ ขออนุญาตแฟนคลับกระบองเพชรด้วยละกันเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็ชอบปลูกไม้หลายๆอย่างนะคะ หลายๆชนิดในบ้านเนาะ อืมนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ต้นไม้อีกนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการล้างใบนะคะ ให้น้องเขาดูสวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มันอาจจะล้างออกไม่หมดนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นคราบพวกเพลี้ยพวกยางของต้นมะม่วงนะคะ ก็ได้ประมาณนึงเนาะ หลังจากนี้เดี๋ยวเรานำไปตั้งไว้ที่หน้าร้านของเรานั่นเองนะคะทุกคน ก็เป็นการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางใหม่เนาะ นี่สวยงามไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ